ครับสวัสดีครับหลังจากดูน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ ดูเนื้อตัวดูผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วนะครับก็มาพบกันเลยครับในการวิจารณ์นะครับ คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเมฆพรัญชัยนะครับ นครศรีนะ สองครั้งหลังชนะน็อกน้องฟาร์มเดชเพชรสีทองนะครับแล้วก็น็อกน้องโอชอเรืองลำส่วนยอดพนมทวนนายกอนงนะครับก็สองครั้งหลังก็ชนะ บี เอ็ม จากยันมวยไทยนะครับที่ลุมพินีแล้วมาแพ้ พลอยขาวเพราะจอพัทยาเกียร์สยามนะที่นนทบุรีนะครับมวยคู่นี้เมฆนะเตะต่อยซ้ายนะครบเครื่องนะเรียกว่าอาวุธหนักแรงแล้วเป็นมวยบู๊นะทนทรหดส่วนยอดพนมทวนเนี่ยเหลี่ยมเชิงคลาสสิกนะฝีมือครบเครื่องเตะต่อย ฉลาดนะระหว่างซ้ายกับขวานะครับผมยังเห็นว่าราคาเลทตอนเช้าเนี่ยนะครับไอ้ เมฆเนี่ยต่อ สิบเอ็ดแปด ยังเห็นว่าแพงไปนิดนึงนะครับวันนี้น่าลองที่ยอดพนมทวนสิทธินายกอนงนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับณขณะเช้านะครับก็ให้น้ำหนักไปที่ลองที่ยอดพนมทวนสิทธินายกอนงนะครับซื้อขายออกตัวได้แน่นอนนะครับจะชนะเมฆพลันชัย ไปเป็นไปในแบบสนุกคู่ขี้นะครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับ เพชรมรกตพอเจริญแพทย์น้ำหนักชั่งมาเช้านี้หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ต่อสองปอนด์ให้เข็มพลันชัยนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง ลดจุดสองแสงมรกตสองครั้งหลังนะครับแพ้ณรงค์ชัยสิทธิ์จอมยุทธนะครับแล้วก็เป็นน็อกขุนพลน้อยพยัคฆ์คำฟันส่วนเข็มพลันชัยฟอร์มสดนะครับน็อกเพชรศักดาสิทธินายกทวีปตับพงศ์นะครับแล้วก็น็อกเพชรสมสุขสภาราชนะครับมวยคู่นี้นะฝีมือคลาสสิกรุ่นพี่อยู่ที่เพชรมรกตชื่อเดิมคือยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์นะครับเตะต่อยขวางหน้าดันแทงส่วนเข็มเนี่ยเป็นมวยเดินเปิดเกมนะขวางหน้าเกาะตีนะมีศอกฟันหมัดศอกอันตรายนะ ราคาเลทนะครับ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเข็มพลันชัยนะต่อ ห้าสี่นะในตอนเช้านะครับวันนี้คู่ขี้สูสีนะยังอยากจะให้เล่นไปที่แสงมรกตนะเข้าก่อนนะครับไม่โดนหมัดน็อกหมัดนับหมัดน็อกนะลวดหล่นไปก่อนนะครับ นะฝีมือคุมเกมดีกว่าจะชนะเข็มพลันชัยเป็นไปในแบบสนุกนะครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับ ดาวค้างฟ้าทั้งคู่นะครับเจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์มวยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ลดจุดห้าน้ำเงิน สิบแสนยงเพชรเกษมนะครับมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ มวยคู่นี้ เจมส์ศักดิ์เคยชนะมานะจังหวะฝีมือเตะต้องเตะต่อยครบเครื่องนะฉลาดนะส่วนสิบแสนนี่เป็นมวยเข่านะเดินปั้มฟัดลัดตีนะ ดูประกอบด้วยนะคู่นี้ก็หายไปนานทั้งคู่นะ ในเบื้องต้นนี่ยังวิจารณ์ไปที่เจมส์ศักดิ์นะ เตะต่อยฉลาดต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับออกตัวซื้อขายนะไม่ท่าพลาดท่าลงไปกิ้งยกหนึ่งยกสองนะไปปลายดีกว่า จะชนะสิบแสนยงเพชรเกษมนะครับ คู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงรณชัยตอรามินทาอันนี้ป้ายหนึ่งขึ้นผิดนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่พระจันฉายพีเคสัญชัยนะครับสำหรับคู่นี้ต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ รณชัยนะครับสามครั้งหลังนี่ชนะชายล่าพอหลักบุญชนะเสาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมชนะฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญส่วนพระจันฉายนะครับ แพ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือชนะคมพยัคฆ์จีซีมวยไทยนะครั้งท้ายชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับมวยคู่นี้นะระหว่าง ฝีมือมวยนะฉลาดเฉลียวทั้งคู่นะรวดเร็วเตะต่อยคล่องฉายเป็นชุดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะพระจันฉายลูกหนักลูกใหญ่นะลำใหญ่ๆได้เปรียบรูปร่างอยู่ที่รณชัยอยู่ที่วิธีชกนะครับในเบื้องต้นนี่วิจารณ์ไปที่พระจันฉายพีเคแสนชัยนะเตะต่อยคล่องฉลาดไปก่อนนะครับจะชนะรณชัยต่อรามินทานะอย่าลืมออกตัวด้วยนะคู่นี้ถ้าพระจันฉายเตะไปรณชัยไม่ยุบเนี่ยก็จะลำบากนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่มีหูมวยที่ดีนะครับก็ติดต่อผมอาจารย์สวนยางนะครับแชมป์สิบโคตรเซียนมวยสยามนะ ทดลองฟังเพียงอาทิตย์ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆร่ำรวยมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ